สุขลักษณะของสถานที่ตั้งและอาคารผลิต ที่ตั้งและสิ่งแวดล้อม สถานที่ตั้งอาคารผลิต บริเวณโดยรอบต้องสะอาด มีการจัดการกองขยะและวัสดุเหลือใช้ที่ดี เพื่อป้องกันไม่ให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของแมลงและสัตว์พาหะ อาคารผลิต มีการออกแบบอาคารที่เหมาะสม ใช้วัสดุที่ง่ายต่อการรักษาความสะอาด รวมทั้งการวางเครื่องจักรห่างออกจากผนังหรือกำแพง อย่างน้อย 1 เมตร และสูงจากพื้นอย่างน้อย 20 เซนติเมตร เพื่อให้ง่ายต่อการทำความสะอาด มีการแยกสายการผลิตระหว่างลายสุกกับดิบ เพื่อป้องกันการปนเปื้อนข้าม มีการเก็บของเป็นระเบียบ เพื่อสะดวกต่อการหยิบใช้ ไม่ปะปนกัน และนำไปใช้ตามระบบ ของที่นำเข้ามาก่อนต้องใช้ก่อน บริเวณรอยต่อระหว่างผนังและพื้น ควรเป็นมุมโค้ง ผนังไม่มีรอยแตก เพื่อป้องกันการสะสมของเศษสกปรก และแหล่งหลบซ่อนของแมลง อีกทั้งยังง่ายต่อการทำความสะอาด มีการกั้นบริเวณห้องต่างๆ แยกเป็นสัดส่วนจากบริเวณปฏิบัติงาน เพื่อป้องกันการนำสิ่งปนเปื้อนเข้าสู่บริเวณผลิต หลอดไฟที่ให้แสงสว่าง มีการติดตั้งแข็งแรง ต้องมีฝาครอบหลอดไฟ หรือใช้ฟิล์มพันเพื่อป้องกันการแตกกระจายของเศษแก้ว กรณีหลอดไฟระเบิดหรือแตก การระบายอากาศและความชื้น ที่เกิดจากกระบวนการผลิต จะต้องป้องกันไม่ให้เกิดการกลั่นตัวของหยดน้ำตามฝาผนัง ประตู เพื่อป้องกันการเกิดเชื้อราตามผนัง อุปกรณ์ต่างๆ และป้องกันสีของอาคารหลุดร่อน ประตูเป็นวัสดุที่ผิวเรียบไม่ซึมน้ำ ทำความสะอาดได้ง่าย หากทำจากกระจก จะต้องติดฟิล์มป้องกันการกระจายของกระจก กรณีกระจกแตก ประตูต้องปิดได้สนิท และแนบพอดีกับวงกบ ไม่มีช่องว่างระหว่างประตูกับผนัง หรือพื้น ไม่มีส่วนที่จะสะสมฝุ่น ประตูหน้าต่าง ไม่มีช่องว่างบริเวณขอบทั้งด้านบนและด้านล่าง ที่แมลงจะเล็ดลอดเข้ามาได้ รางระบายน้ำ มีลักษณะพื้นเรียบ ลาดเอียง ระบายน้ำได้อย่างดี ไม่มีกลิ่นหรือเชื้อรา ไม่มีน้ำขัง หรือเป็นที่สะสมของสิ่งสกปรก มีการกรองเศษอาหาร และมีการกำจัดเป็นประจำ ไม่ปล่อยให้เกิดการเหม็นเน่า มีการทำความสะอาดเป็นประจำและล้างด้วยคลอรีน เครื่องจักรและอุปกรณ์ที่สัมผัสโดยตรงกับอาหาร ต้องทำจากวัสดุที่ไม่ทำปฏิกิริยากับอาหารที่ผลิต เช่นสแตนเลส เพราะหากใช้วัสดุชนิดอื่น เช่น ไม้ เหล็ก อาจทำให้เกิดการสะสมของเชื้อโรค และเกิดสนิมได้ เครื่องจักรและอุปกรณ์ที่ใช้ในกระบวนการผลิตต้องออกแบบให้เหมาะสมกับการใช้งาน ถอดล้างทำความสะอาดได้ง่าย ไม่ควรมีซอกมุม จุดเชื่อมต่อต้องเรียบ เพื่อให้ทำความสะอาดและไม่สะสมฝุ่น ห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้ามาในโรงงาน หรือห้ามเลี้ยงสัตว์ควบคุมน้ำใช้
การสัตว์ในโรงงาน
น้ำแข็ง และไอน้ำ น้ำเป็นปัจจัยที่สำคัญในการผลิต และใช้ในหลายกิจกรรมด้วยกัน เช่น ใช้ล้างวัตถุดิบ ล้างพื้น ล้างมือ ใช้ผสมอาหาร เป็นต้น ตามกฎหมายและข้อกำหนดของประเทศไทยและโคเด็ก กำหนดให้น้ำที่ใช้สัมผัสกับอาหาร ล้างเครื่องจักร อุปกรณ์การผลิตที่ใช้ในการบรรจุหรือสัมผัสอาหารโดยตรง จะต้องมีคุณภาพเทียบเท่าน้ำบริโภค คือ ต้องเป็นน้ำที่ปราศจากอันตราย จากจุลินทรีย์ที่ก่อให้เกิดโรค หรือสารเคมีที่เป็นอันตราย รวมทั้งไม่มีกลิ่น รส ที่ไม่พึงประสงค์ด้วย น้ำแข็งที่นำมาใช้ในการผลิต ส่วนใหญ่จะสัมผัสโดยตรงกับอาหาร ดังนั้น น้ำแข็งจึงต้องมีคุณภาพเทียบเท่ากับน้ำบริโภคด้วย หากโรงงานมีอุปกรณ์ผลิตน้ำแข็ง จะต้องควบคุมความสะอาดของห้องเครื่อง หรือเครื่องผลิตน้ำแข็ง มีแผนการทำความสะอาด และฆ่าเชื้อที่ชัดเจน มีการตรวจติดตาม และมีการสวอปเทส เพื่อยืนยันความสะอาดว่าปราศจากเชื้อจุลินทรีย์ที่จะปนเปื้อนไปกับน้ำแข็งได้ พนักงานที่ปฏิบัติงานเกี่ยวกับน้ำแข็ง ต้องได้รับการฝึกอบรม เรื่องสุขลักษณะส่วนบุคคล และปฏิบัติตามกฎระเบียบด้านสุขลักษณะส่วนบุคคลของโรงงาน ภาชนะที่นำมาใช้รองรับน้ำและน้ำแข็งต้องสะอาด ไม่มีคราบราหรือตะไคร่ ต้องมีการทำความสะอาดและฆ่าเชื้ออย่างสม่ำเสมอ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำหรือน้ำแข็งที่มาสัมผัสสกปรก หรือถูกปนเปื้อนเนื่องจากภาชนะที่มารองรับสำหรับใช้งาน การควบคุมการขนส่งผลิตภัณฑ์อาหาร การควบคุมการขนส่งผลิตภัณฑ์อาหาร มีวัตถุประสงค์เพื่อ ป้องกันการปนเปื้อน และความเสียหายที่อาจเกิดขึ้น อันเป็นเหตุให้อาหารไม่เหมาะสมสำหรับการบริโภค ซึ่งสภาวะในการขนส่งจะต้องสามารถควบคุมการเจริญเติบโตของเชื้อจุลินทรีย์ที่ทำให้เกิดโรค หรือทำให้อาหารเสื่อมเสีย หรือผลิตสารพิษในอาหาร รวมทั้งสามารถควบคุมอันตรายทางเคมีและกายภาพ ที่อาจปนเปื้อนในระหว่างการขนส่ง การควบคุมการขนส่งผลิตภัณฑ์อาหารที่มีประสิทธิภาพ จะต้องพิจารณาในเรื่อง 1. การออกแบบและสร้างพาหนะในการขนส่งหรือภาชนะบรรจุจะต้องไม่ก่อให้เกิดการปนเปื้อนสู่อาหารและหีบห่อ ล้างทำความสะอาดได้อย่างมีประสิทธิภาพ จัดแยกประเภทอาหารที่แตกต่างกันออกจากกัน ป้องกันการปนเปื้อนอย่างมีประสิทธิภาพ รวมทั้งฝุ่นและควัน ควบคุมอุณหภูมิ ความชื้น บรรยากาศ และสภาวะอื่นที่จำเป็นได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตรวจสอบอุณหภูมิ ความชื้น และสภาวะอื่น ๆ ที่จำเป็น วัสดุที่ใช้เหมาะสมสำหรับการขนส่งอาหาร 2. การตรวจสอบพาหนะและการขนส่งสินค้า มีการทำความสะอาดและควบคุมสัตว์พาหะนำเชื้อ ควบคุมสภาวะในการขนส่งให้ถูกต้องตามลักษณะธรรมชาติของอาหาร มีการดูแลรักษาสภาพอาหารและภาชนะบรรจุ หลังการตรวจรับต้องจัดเก็บสินค้าที่อุณหภูมิเหมาะสมโดยเร็วที่สุด มีการควบคุมสุขอนามัยส่วนบุคคลของผู้ส่งมอบสินค้าด้วย การควบคุมการบันทึกและการจัดเก็บบันทึก การบันทึกและการจัดเก็บบันทึกเป็นขั้นตอนหนึ่งที่มีความสำคัญมาก เพราะเอกสารสามารถช่วยส่งเสริมความน่าเชื่อถือ และประสิทธิภาพของระบบควบคุมความปลอดภัยของอาหาร การบันทึกข้อมูลของกระบวนการแปรรูป การผลิตและการขนส่ง ควรจดขณะปฏิบัติงานจริงอย่างครบถ้วน ด้วยปากกาที่อ่านง่ายและชัดเจน พร้อมทั้งจัดเก็บไว้ช่วงเวลาหนึ่งที่เกินอายุของการเก็บของผลิตภัณฑ์ นอกจากนี้การบันทึกและการจัดเก็บที่มีประสิทธิภาพ จะช่วยให้สามารถตรวจสอบข้อมูลย้อนกลับ กรณีมีปัญหาได้อย่างทันท่วงที